วันหยุดวันว่างของผมเนี่ย
ครับ
ผมจะไปดูคอนเสิร์ตแล้วคุณมายุ่งอะไรที่ห้องผมครับ
ผมมาทำหน้าที่พี่ที่ดีครับ
ครับ
เพราะว่าโดนบ่นโดนด่าตัดไปหลายคลิป
แน่ตัดพ้อมี
ตัดพ้อมึง
เอฟซี คุณน่ะมาฟ้องผมแล้วว่าคุณน่ะชอบไปบ่นในไลฟ์ว่าผมน่ะชอบแกล้งคุณ
แก้เรื่อง
คุณไปตัดพ้อว่าผมน่ะชอบหยอกคุณชอบแกล้งคุณ
ผมไม่เคยผมไม่มีผมไม่เคยตัดพ้อผมชัดเจนตลอด
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ช่องโกบอยคัทเป็นไงบ้างครับ
ถล่มทลาย
ถ้าครบหนึ่งแสน sub มี
ไอโบโชว์สะดือ
ไม่ใช่
อ่ามาแล้วนะ
ไม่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 เกี่ยว
ให้เวลาไปฟิตหุ่นมีเวลาอีกประมาณหมื่น sub
คุณคิดว่าหมื่นซับผมนี่ใช้เวลากี่เดือน
ไม่ถึงเดือนอ่ะผมให้สิบวัน
จริงเหรอไม่แล้วมันจะเขินมันเขินมันจะจับเอง
สิบวัน
สิบวันเลยเหรอ
แม้ว่าสิบวันเป็นไปไม่ได้สิบวันต้อง
หลายเดือนอยู่มั้ง
ขอความกรุณาจากคุณณฉัตรนะครับ
ต้องผู้มีพระคุณ
ใช่เขาปั้นเรามาเราต้องขอให้ช่วยเราหน่อยแสนซับนี่โบไม่โชว์สะดืออย่างนี้เลยนะ
ไม่ไม่
นี่ มาโบ
ไม่ใช่แล้ว
โอเคนะ
โอเคเดี๋ยวคุณจะไปไหนเนี่ยไม่ต้อง
วันนี้ไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK ครับ
ครับผม
ไปคนเดียวครับเดี๋ยวแวะไปหาแม่จะเอาเงินเดือนไปให้แม่แล้วก็ไปเยี่ยมลูกสาวเยี่ยมหมา
อ่า อ๋อ โอเค
แล้วก็ตอนกลางคืนไปจัดโม้ก่อนเตะ
อันไหนบอกผมว่าเตะเลิกแล้ว
ก็เลิกเฉพาะเมียอยู่
โอเค
ที่เมียบิน
คัด
เอาละครับตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับกำลังจะออกไปดูคอนเสิร์ตเกือบสี่โมงแล้วคอนเสิร์ตเริ่มหกโมงเย็นก็ไม่แน่ใจว่าจะแวะไปหาแม่ทันไหมเพราะว่าบัตรจะต้องไปเอาหน้าคอนเสิร์ตแต่ว่าจริงๆก็โอนให้ก็ได้แต่ว่าอยากเจอด้วยแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตกันนะจ๊ะ เจนนี่ลิซ่าจีซูโรเซ่ I love you see you จุ๊บจุ๊บ สรุปนะครับเมื่อกี้คุยกับแม่ครับแม่มานัดเจอแถวเมืองทองแล้วเพราะว่าถ้าขับรถไปบ้านแม่ก่อนแล้วมาคอนเสิร์ตเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะเดี๋ยวมันจะรีบสรุปว่าเดี๋ยวไปหาแม่ผมที่เมืองทองแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับไป warm up warm up โย่ โย่ ดูครับจอดรถ อิมแพค นะครับ อยู่ตรงนู้นครับโอ้โหอย่างไกลจอดอย่างไกล อยู่กับแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงของ BLACKPINK ครับพี่แก้ม
ยอดครับ
ดูกี่รอบแล้วพี่
วันนี้ก็วันที่สามครับคือเสียง
เสียงเสียงหายพี่เสียงหายไปไหน
สิ้นสติกรีดลิซ่า
กรีดให้ลิซ่า
ใช่
เห็นว่าลิซ่าให้หวยมาด้วย
ใช่แต่ว่าเข้าไปใน sound check แล้วส่งให้เขาให้บอกว่าลิซ่าขอขอหวยหน่อย
อ่า
ลิซ่าให้เลขมาแต่ไม่รู้เลขอะไรเดี๋ยวต้องไปสืบก่อน
โอเค
ให้สัญลักษณ์มาอะไรสักอย่างอะไร
มันไหมพี่ครั้งนี้คอนเสิร์ต
มันมันมีเพลงใหม่เต้นแบบ ใช่อ่ะคือแบบสมกับที่เราคอยจริง
Blackpink in your area.
Blackpink in your area. Being a bad girl, I know I am, and I'm so hot, I need a fan. I don't wanna.
ชอบใครคะ
ชอบลิซ่าค่ะ
ลิซ่าเราล่ะ
จีซูค่ะ
ซู เจนนี่ชอบใครคะ
โรเซ่ค่ะ
โรเซ่ เราล่ะ เราเลยจ๊ะ
เจนนี่ค่ะ
คุณมากับใครครับผม
ก็มากับเพื่อนอ่ะ
ไหนเอาไหน
แก๊งเพื่อนผมเนี่ย
อ่านี่ชอบใครคุณรู้จักครบไหมเนี่ยสี่คนอะ
ก็รู้จักหมดอ่ะ
ใครมั่งสี่คนชื่ออะไรมั่ง ชื่ออะไรมั่ง
BlackPink อ่ะ
อ่าใครมั่งสี่คน
ลิซ่าไงเจนนี่
แล้วก็
โรเซ่
แล้วก็
จีซู
อ่ะคนนี้พูดดีกว่าเนี่ยคนนี้เจอกันเพื่อน
คุณน่ะไม่ได้มาดูหรอกคุณจะมาเอาลง ยูทูบ
ไม่ผม
ไม่ได้เป็น
กูมาทุกครั้งกูมาคนเดียวทุกครั้ง
ชัวร์
ชัวร์ผมเมนเจนนี่
แล้วถ้าเลือกได้โม้ก่อนเตะครับ
กล้าโม้ก่อนเตะ ขอบคุณพี่แก้มมากนะครับให้ตั๋ว วี ไอ พี ผมมาครับทำไมทำไมพี่ถึงให้ตั๋ว วี ไอ พี ผมผมมา
เพราะอยากนิกกี้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่นะ
โอเคได้ถ่ายให้เห็นเยอะๆชัดๆขอบคุณมากนะครับบัตร
ถ่ายให้เห็นเยอะๆใช่เก็บมาฝากพี่ด้วย
วี ไอ พี จากพี่แก้มนะครับ
วันนี้มาให้กำลังใจ
สวัสดีจ้าคุณแม่ นัดกี่โมงมากี่โมงคะเนี่ย
สี่โมงครึ่ง
อ่าแล้วโทรไปสี่โมงครึ่ง
สามทุ่ม
อ่ารู้จัก BLACKPINK หรือเปล่าจ๊ะ
รู้จักสิจ๊ะ
ใครมั่งสี่คน
ลิซ่าโรเซ่จินนี่
เจนนี่
เจนนี่เหรอ
แล้วก็
เทียนโพเหรอ
เจนนี่ปาหนัน และอีกคนหนึ่งใคร จีอะไร
จีน่า
จีซู <laughs> จีน่า อ่านี่ เอาเงินเดือนมาให้นะจ๊ะวันนี้
ลืมลืมเลย
นี่ได้แล้วนะครับ เงินเดือนนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นี่เงินเดือนเงินเดือนน่าน่า
เชียงใหม่
มีข้อแม้ว่าต้องเลี้ยงข้าวเพราะว่าเงินทั้งตัวมีไม่ถึงห้าร้อยตอนนี้
มื้อหนึ่งต้องไม่เกินร้อยนี่เกินงบนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เกินร้อยหมดแล้ว
บอกให้แล้วว่าไปกินข้าวบ้านไม่ยอมไป
ไม่ไม่ทันเดี๋ยวไปจัดรายการต่อ
อ้าวข้าวก็หุงฟรีเนื้อก็ต้มมาสามวันละ
ไม่ทันไม่ทัน อ่า
ยังไม่หมดอ่าให้เมาส์กินไปแล้วมื้อหนึ่ง
อ่าโอเค
อ่านี่เก็บไว้ให้นิกกี้นิกกี้ไม่ยอมไปกิน
โอเคจ้า
ต้องประหยัดนะยุคนี้ไม่ได้นะสอนให้ประหยัดตั้งแต่เด็กเลย
โอเค อันนี้โดนบ่นอีกแล้ว ไปดูผู้หญิงวันนี้
ไปโรงเรียนเมื่อก่อนได้เท่าไหร่
ดู BLACKPINK เจ็ดพันกว่าบาท
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่จะบ่นอยู่เนี่ย
<laughs>
แม่จะบ่นอยู่เนี่ยทำไปได้ยังไง
อ่ะสี่คนใครมั่ง
ลิซ่า จำได้เพราะเป็นเด็กไทย
อ่ะ อ่ะแล้วก็
จีซู
อ่า
เจนี่
อ่า แล้วก็โลอะไร
โรซ่า
โลเซ่
อ๋อโรซ่า
โลซ่ามซอส เป็นไงบ้างครับเพื่อนคอนเสิร์ต BLACKPINK
โอ้โห
นี่แหละนี่ นี่ดูดูดูไอสัตว์
เออเออเป็นครั้งแรกเลยนะ
ถ้าถ้าไม่รักจะซื้อมาให้เหรอนี่
ก็รู้ไงว่ารักไงแล้วชอบมากเลยเนี่ยใบกระท่อมเนี่ย
นี่ โอ้ไม่ใช่ครับเพื่อนเออปลาแซลมอน
อะไรนะ อ๋อปลาแซลมอนเดี๋ยวพูดผิดพูดผิด
อ่าคุณคิดยังไงไปดู BLACKPINK
ผมคือว่าผมรู้สึกว่าหนึ่ง น้องลิซ่าเนี่ยเป็นอ่าคนไทยที่ที่เขาเรียกว่าเต้นเก่งแล้วก็ทำให้คนมีความสุข
นี่ พูดหล่อเอาเอาหล่ออีกแล้ว อ่า
เหมาะแล้วที่ผมเนี่ยจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า blink blink blink
เออสาวกสาวก
blink สาวก blink
อ่า
แต่ผมก็ร้องได้หลายเพลงอ่ะ
มีเพลงอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมากูขอสามเพลงของ BLACKPINK ชื่ออะไรบ้าง เออได้ทำนองได้
เออ ได้ได้ได้
ทำนองได้
ก็อะไรอ่ะ
แต่เนื้อแต่ว่าชื่อมึงจำไม่ได้
อย่าอย่าดราม่านะเพราะว่าเราก็ชื่นชอบแต่เราเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ
เราชื่นชอบเราไปให้ ให้กำลังใจเขาเรียกว่าน้องลิซ่า
ก็ทั้งน้องลิซ่าทั้งเจนนี่เจนนี่เนี่ยแล้วก็โรซี่ด้วยแล้วก็โรเซ่ด้วยแล้วก็คือเรามีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
น้องเจนนี่โรเซ่ โรเซ่
blink อ่ะ blink ทุกคนน่ะน่ารักเพราะว่าให้กำลังใจไง
บิง อืม
เหมือน BLACKPINK อะไรเงี้ย
ครับแล้วไงบ้างผมไม่อยู่หนึ่งอาทิตย์คิดถึงผมไหม
โอ้ผมบอกเลยว่ารายการโม้ก่อนเตะเนี่ยขาดคุณไม่ได้นะ
อะไรนะผมเห็นคุณลงไปเรียนอะไรใครปวดปวดโต๊ะ
ก็คือไอ้นี่ไอ้ไอ้งูน้องมันโดนงูฉกผมต้องไปถอนพิษให้น้อง
วันนี้ใช้ได้นะสองคนนะ
วันนี้โอเคเลยวันนี้เต็มที่เลย
วันนี้เด็ดเลยสองคนนะเออ
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอไม่เอา BLACKPINK แล้ว
BLACKPINK ก็เป็นส่วนของพันดีๆไป
โอเคโอเค
โหเด็ดเลยวันนี้สองคนดาวโอเคไปเดี๋ยวเจอในรายการนะจ๊ะ
เจอกันจ้าจ้า
บรรยากาศน่ากลัวมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
กล้องอยู่นู่นนะฮะ
อ๋อ
ห้องเนี้ย
บรรยากาศน่ากลัวมากเลยครับ
อันนี้เป็นทีมงาน
ผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกขนลุกไงไม่รู้ฮะบอกไปเลยฮะมดตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้บรรยากาศขนลุกมากเลยค่ะก็ โอ้โหตอนนี้
นิดเดียวนะฮะ นิดเดียวนิดเดียวหาอะไรเติมให้ดีแม่ก่อนนะดูเหมือนจะหลับ
ผีมายังผีมายังผีมายัง
อีมด
เฮ้ย
ชาติที่แล้วมึงได้กู
เฮ้ย
แล้วมึงทิ้งกู
มดเห็นอะไร
มึงจำได้ไหม
มดเห็นอะไร
เฮ้ย
พี่ไม่เห็นมดเห็นอะไรอ่ะ
ในรถอ่ะ
กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้นะครับทั้งวันก็อย่างที่เห็นไปนะครับตื่นมาก็ไปคอนเสิร์ตนะครับ BLACKPINK ก็ในฐานะเป็น เอฟ ซี นะครับของ BLACKPINK หรือว่าเราก็ถือว่าเป็น Blink Boy คนหนึ่งนะครับมีความสุขมากนะครับจริงๆเนี่ย ลิซ่าเนี่ยเราชอบอยู่แล้วเราชอบมากชอบเป็นแบบเป็นน้องเป็นความภูมิใจของประเทศไทยครับคนอื่นก็ชอบโรเซ่ จีซูโอ้โหวันนี้โรเซ่ก็น่าสงสารมากนะครับร้องไห้ในคอนเสิร์ตนะครับเราดูแล้วก็จะร้องไห้ตามนะครับจีซูก็น่ารักครับมีเสน่ห์มากลิซ่าก็โอ้โห สุดยอดอยู่แล้วเต้นเก่งอยู่แล้วส่วนเจนนี่แฟนผมเนี่ยผู้หญิงที่ผมรักสามคนครับรักเท่ากันเลยในชีวิตก็คือมีแม่มีเดียแล้วก็มีเจนนี่นี่เจนนี่ if you see my YouTube I love you like my girlfriend dear and my mother นะ แล้วก็พาแม่ไปกินข้าวให้เงินเดือนแม่นะครับแล้วก็จัดโม้ก่อนเตะนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแล้วนะครับก็คอมเมนต์ด้วยกดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งเลยนะครับอันนี้สำคัญมากเวลาคลิปมาก็จะได้ดูเลยแล้วก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย แจ็ค แฟนฉันโทรมาแจ็ค แฟนฉันโทรมา บ๊ายบาย